สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ 3 มีนา 68 นะครับ เรื่องของ Geographic Risk สงครามนั้น ก็เป็นสิ่งที่นาโตยุโรปที่จะ support ยูเครนแต่สหรัฐจะไม่ support งบประมาณนั้นก็จะเป็นปัญหาหนักสำหรับสงครามยูเครนกับรัสเซียแล้วครับ ที่เริ่มต้นเข้าสู่ปีที่ 4 ยังไม่ได้สามารถเซ็นสัญญาสงบศึกได้นะครับ เพราะความต้องการของทุกฝ่ายนั้นไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องของแนวเขตที่รัสเซียยึดครองไปจะตั้งกองกำลังนานาชาติอย่างไร ปูตินจะยอมรับหรือไม่ และยูเครนจะเสียดินแดน และทุกอย่างจะยอมรับหรือไม่ และอเมริกาขอส่วนแบ่งลงทุน 5 แสนล้านเหรียญนั้นแชร์กันคนละ 50% ผลประโยชน์ แก๊สน้ำมันแล้วก็แร่ทั้งหมด rare earth ให้กับอเมริกาตลอด 30 ปีว่ากันไป นี่คือภาพมอนิเตอร์ที่การที่สอนบทเรียนให้แต่ละประเทศนะครับ ที่เมื่อเกิดสงครามแล้วจะได้รับความช่วยเหลือไม่ใช่ของฟรีๆในโลกนะครับ ทางยุโรปเองนาโต้ก็จะได้ผลประโยชน์ในเรื่องของสินแร่ rare earth ต่างๆ 20 ถึง 34 แร่ของยูเครนนั้นได้ประโยชน์ทั้งนั้น กลับมาดูให้ดีนะครับ ข้อตกลงทางการค้านะครับปัญหาหนักหน่วงจากนี้เป็นต้นไป เพราะพรุ่งนี้วันที่ 4 จะต้องใช้กฎภาษี 25% สำหรับแคนาดากับเม็กซิโกและจีนเพิ่มขึ้นอีก 10%เข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆ จะถึง 60% อย่างที่ทรัมป์หาเสียงไว้หรือไม่และทำให้เขาชนะเลือกตั้งอย่างถล่มนะครับกำลังปรับปรุงต่างๆ ทั่วประเทศสหรัฐอเมริกาผลประโยชน์ตอบแทนทั้งหมดที่หาเสียงมา และจะ cut ภาษี corporate tax จาก 21 เหลือ 15 เช่นเดียวกัน แล้วก็สร้างปัญหาในเรื่องของภาวะเงินเฟ้อ เพราะจะ cut ภาษีให้กับผู้ทำงานของฐานเสียงของ รีพับลิกันโดนัลด์ทรัมป์ที่ได้ support เขาไว้ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับ กลับมาดูให้ดีนะครับ ปัญหาโลกก็คือเรื่องของ tariff คือสงครามการค้าที่จะเริ่มต้นเข้มข้นมากยิ่งขึ้น จากเดือนนี้ตลอด 6 เดือนแรกนี้ที่ทำหาเสียงมาจะไปถึงไหน แต่อย่างน้อยนะครับ สกัดกั้นภาษีเหล็กอลูมิเนียม 25%แล้วก็ทองแดงด้วย เป็นภาคผลิตอุตสาหกรรมทุกชนิดนะครับ ไม่แต่คอมพิวเตอร์เครื่องมือทุกชนิด และเครื่องบินรบทุกอย่างก็ใช้ 3 วัตถุนี้แหละครับ เหล็กอลูมิเนียม และก็ทองแดงในการภาคผลิตทั้งนั้น นี่คืออุตสาหกรรมที่จะเติบโต แต่ก่อนอเมริกาเป็นเจ้า แต่การ diversify ไปลงทุนทั่วโลก โดยเฉพาะพุ่งเป้าไปประเทศจีนที่มีประชากร 1,400 ล้านคนเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เติบโตแกร่งมากจนทำให้จีนแข็งแกร่งในเรื่องอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าไม่สามารถสู้ในการภาคผลิตอุตสาหกรรมรถยนต์สันดาปแต่อเมริกาเติบโตมากนะครับ โดยเฉพาะดีทรอยต์หรือเพนซิลเวเนียเป็นอุตสาหกรรมของแก๊สและน้ำมัน shale oil นี่คือภาพสิ่งที่ทรัมป์จะขุดขึ้นมาใหม่ และขายตลอดในปีหน้าจะเข้มข้นในเรื่องของ Support น้ำมันกับแก๊สให้ขายออกทั่วโลก เพราะอย่าลืมนะครับ ผู้ส่งออกใหญ่น้ำมันกับแก๊สมาจากอะไรครับ มาจากสหรัฐอเมริกา รัสเซีย และก็ซาอุดิอาระเบียคือโอเปกสามผู้ยิ่งใหญ่นี้แหละครับ และการที่ไปจับมือกับปูติน ที่จะเรื่องส่งออกน้ำมันแก๊สนั้นเพื่อจะควบคุมจีน เพราะจีนเป็นผู้บริโภคใหญ่สุด รองลงมาคืออินเดีย แล้วก็ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ เมื่อเก็บภาษีรถยนต์นั้นกระทบทั้งเกาหลีใต้ทั้งญี่ปุ่นทำให้สงครามการค้านี้ เศรษฐกิจมีปัญหาหนักทำให้ภาวะเงินเฟ้อมาเฟดนั้นจะลดดอกเบี้ยก็ไม่ใช่ง่ายนัก จากเคยตั้งไว้ 1 ก็จะเต็มที่อาจจะ 0.5 หรือไม่ในครึ่งปีแรก คือเดือนนี้แหละครับ จะเห็นไหม 0.25 ถ้าไม่ก็จะเป็นเดือนมิถุนาไหม ขนาดทั่วโลกอื่นๆ central bank ต่างๆ แม้แต่ในประเทศไทยนะครับกนง.ได้ลดลงไปละ 0.25 แล้วก็น่าจะลดอีก 0.25 ใน ครึ่งปีแรกนี้ โดยเฉพาะ คือในไตรมาส 2 นี่แหละครับ ประมาณเดือนมิถุนาหรือไม่ หรือจะเป็นเมษาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นขณะเดียวกันจีนก็ทุ่มงบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจภายในนะครับ consumption consumer ให้เติบโต นี่คือภาพมอนิเตอร์ เพื่อจะให้เศรษฐกิจขยาย การที่จีนพึ่งพายุโรปและอเมริกานั้นชัดเจนแล้วครับ เขาลดลงมาเหลือแค่ 50%และ diversify มาแถบ emerging แถบนี้ใน Southeast Asia ในอาเซียนทั้งหมดและทั่วโลก จากนั้นปัญหาของจีนนั้นเรื่องการส่งออกตั้งแต่ทรัมป์ เก็บสงครามการค้าในสมัยแรก และต่อมาในสมัยสองที่ทรัมป์หาเสียงและมีโอกาสนั้น จีนถึงได้พัฒนาและเปลี่ยนไป จากนี้เลยครับจะเห็นชัดเจนว่าจีนสามารถต่อกรอย่างไร ไม่มีผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจของภายในประเทศเอง โดยการกระตุ้นแจกจ่ายเงินและกระตุ้นเศรษฐกิจภายใน support ในธุรกิจต่างๆ ให้เติบโตแกร่ง แล้วก็ผลิตเรื่องของหยวนให้ดีขึ้น เขาเคยถือเงินพันธบัตรของสหรัฐ2 trillion US dollar ลดลงมาเหลือแค่1 trillion หรือต่ำกว่า1 trillion แล้วนะครับ ไปโฮในสกุลทองคำทำให้central bank ต่างๆ ทั่วโลก ต้องแย่งซื้อทองคำเก็บเข้าพอร์ตแทนสกุลดอลลาร์นั่นแหละครับ ในอนาคต 10 ปีหรืออย่างเร็วที่สุด หรือจะเป็นปีที่2 century 20 ปีทำให้สกุลดอลลาร์เสื่อมและทองคำจะแกร่งขึ้น ฉะนั้นทองคำก็จะเป็นเก็งกำไรมากยิ่งขึ้น 3,100 เหรียญเป็นเป้าหมายในครึ่งปีแรกนี้ต่อถึงครึ่งปีหลัง นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะอะไรแต่ทรัมป์ถึงได้พยายามพุ่งเป้ารู้แล้วว่าดอลลาร์เสื่อม เขาพยุงเก็บภาษีทางการค้าเพื่อให้ดอลลาร์ไม่อ่อนค่าลงเร็ว นี่คือเป้าหมายเท่านั้นนะครับ และมันผลกระทบกับเศรษฐกิจโลกทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวปัญหาเงินเฟ้อมา นี่คือสร้างปัญหาเพื่อไม่ให้สกุลดอลลาร์เสื่อมเร็ว ถึงได้ออกใหม่แล้วครับ เพิ่งประกาศบิตคอยน์จะเป็น reserve ของฐานการเงินของรัฐบาลกลางทำให้บิตคอยน์กลับมาเก็งกำไรใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับจำขึ้นตั้ง 800 เหรียญจาก 60,000 จาก 90,000 เป็นแสนเหรียญและถูกปรับฐานลงมาเหลือ 80,000 กว่า แล้วตอนนี้จ้ำกลับมาใหม่ 90,000 กว่า ขึ้น 800 เหรียญทันทีเมื่อวานเพราะว่า จะเอาบิตคอยน์มาเป็น reserve เห็นไหมครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ฉะนั้นสกุลสินแร่ที่จะเติบโตแกร่งนะครับ ดูให้ดีคือ silver ก็คือแร่เงิน เพราะจะต้องมาทำบิตคอยน์นี่คือเก็งกำไรรอบใหม่ต่อไป ฉะนั้น portfolio ทั้งหลาย globalization จะ asset allocation เพราะจะเกิด bubble ในตลาดหุ้นหรือไม่ในเรื่องของ 7 นางฟ้า เทียบกับ 10 นางฟ้าของจีน จะแข่งขันกันสูงมาก แต่ธุรกิจ AI ยังจะเติบโต Semiconductor มีความต้องการสูงมากกำลังตรวจสอบ DeepSeek นะครับ เติบโตมาแกร่งและใช้ คำสั่งซื้ออ้อมทั้งสิงคโปร์เอไปทั่วโลกเพื่อจะได้วัตถุเซมิคอนดักเตอร์จาก NVIDIA บ้างจากอะไรของที่ถูกควบคุมในเรื่องของ Microsoft ทุกอย่างของอเมริกาไปถึง DeepSeek และทำให้ Wake Up Call แข่งขันกันสูงมาก อย่าลืมนะครับ AI นี่แหละครับ 3 ปี 5 ปีจากนี้เป็นการลงทุนมากมายมหาศาลต้องการเงินทุน support ในการลงทุนมากมาย Apple ไปเท็กซัสใช้เงิน 5 แสนล้านเหรียญนะครับ ฉะนั้นกลุ่ม Banking Sector ต้องเติบโตแกร่ง เหมือนกับในจีนนะครับอาลีบาบาทุ่ม 54,000 ล้าน แล้วก็ Microsoft ในอเมริกาก็เพิ่มถึง 90,000 ล้าน และยังบริษัทอื่น ๆ ของจีน ทั้ง S&P ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นในการลงทุนเช่นเดียวกันในเรื่องของ Compound Component ฉะนั้น Overweight เป็น opportunity แล้วครับ ปรับฐาน consolidate ของตลาดหุ้นทั่วโลก hedge fund ก็ต้องกลับมาเก็งกำไรอยู่ดี และ long term fund อย่าง Warren Buffett ก็ต้องการที่จะเก็บเงิน กลับมาดูตลาดหุ้นไทยครับ การเมืองก็คือปล่อยการเมืองไป กลับมาดูเป็นจังหวะ opportunity นะครับ LTF เรายังไม่เกิด เหมือนในอดีตนั้นก็คงต้องรีบตั้งขึ้นมาก่อน แล้วก็ไม่ต้องไปรอถึงกันยา เพื่อจะมา support เหมือนกับที่จีนออกกองทุน LTF ที่ฮ่องกง 20,000 ล้านเหรียญ ไทยเราจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ครับ 3 แสนล้านบาทนั้นเป็นไปได้หรือไม่ และมาซื้อ LTF ใหม่ที่จะเอื้อประโยชน์ในการลงทุนเหมือนใน LTF 1 ที่ผ่านมา ฉะนั้นโอกาสแล้วครับ Banking ปรับฐานยังไงสินเชื่อต้องการอยู่ดี และเงินเฟ้อนั้น ควบคุมได้ การลดดอกเบี้ยก็จะมีมากยิ่งขึ้น ช็อตต่อไปคือ 0.25 น่าจะมีลดใน first half นี้ ภายในไตรมาสที่ 2 น่าจะมีอีกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ แล้วก็การลงทุนจะมากยิ่งขึ้น portfolio ที่ short selling อยู่ของกองทุนต่างประเทศ ก็เล็งเก็งกำไรในค่าเงินและในสกุลเงินบาทเท่านั้นเอง และในเรื่องของพันธบัตรด้วยเช่นเดียวกัน กลับมาดูให้ดีนะครับ เลือกลงทุน banking sector ชอบแบงก์ใหญ่ซื้อแบงก์ใหญ่ครับ แบงก์เล็กก็มี KTB กับ SCB นั่นก็โรงไฟฟ้าต้องการแน่นอนเพราะการเติบโต ESG มากยิ่งขึ้น และไทยเปิดตัวเต็มที่ทุกคนมาลงทุนในโซน EEC เพื่อผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแข่งกับรถยนต์สันดาปของอเมริกาทำไมทรัมป์ถึงต้องเก็บภาษี เพราะสู้ EV ของจีนไม่ได้ต้องพัฒนา และยังไงจีนก็ต้องไปลงทุนในอเมริกาแน่ฉะนั้นอุตสาหกรรม EV นะครับ เก็บให้ดีกลุ่ม sector นี้ก็คือต้องการโรงไฟฟ้าอยู่ดีครับเกา GPSC B กีมและ sector ที่แกร่งก็คือ Data Center Cloud Center ก็คือ Advanced กับ True อยู่ดี แล้วก็กลุ่ม Healthcare โรงพยาบาล BH กับ BDMS แล้วก็กลุ่ม Supply Chain Chip Semiconductor AI ก็ต้องพัฒนาเติบโต 4 บริษัทนี้ต้องเปลี่ยนเป็น AI ให้เร็วมากที่สุด Delta Qualcomm HANA KCE จุด Bottleneck น่าจะใกล้ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้ว เป็น Opportunity เก็บเข้าพอร์ตใหม่ให้ดีนะครับ และจะเติบโต Century ใหม่จำขึ้นได้แน่ใน 100%ภายในสิ้นปีนี้ เลือกกันลงทุน sector เหล่านี้ที่ผมพูดไว้แล้ว จะเห็นชัดเจน Index จะทดสอบในไตรมาสหนึ่งกลับมาทดสอบใหม่ที่ 1,300 จุด และในครึ่งปีแรกทดสอบที่เดือนมิถุนาอาจจะเห็น 1,400 ทะลุขึ้นไป 1,420 จุด และในครึ่งปีหลัง เมื่อเงิน flow ไหลบ่าเข้ามา overweight ใหม่อีกรอบหนึ่งหลังจาก underweight เมื่อต้นปีที่ผ่านมานั้น ก็จะเห็นชัดเจนเซ็ตจะขึ้นมาทดสอบใหม่ที่ 1,500 ถึง 1,580 จุดได้ สวัสดีครับ